เมื่อเปิดสตาร์ทรถแล้วนะครับ ลอง test ดูก็จะเห็นว่ากล้องนะครับ ให้ภาพออกมาแบบนี้ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมมังกรแล้วก็ช่อง NEOTECH_THAILAND นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่กับเจ้าของไอเทมใหม่ชิ้นนี้นะครับ ซึ่งก็คือกล้องติดรถยนต์นะครับ ที่ผมลองจะนำมา review ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โดยเจ้าตัวนี้นะครับเป็นของแบรนด์ Hikvision หรือว่า Hikvision นะครับ อ่าซึ่งเหมือนว่าจะเรียกว่า Hikvision นะครับ ช่องเรานี้ก็ยิ่งขึ้นชื่อเรื่องเรียกถูกๆผิดๆด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าผมขออนุญาตเรียกว่า Hikvision แล้วกันนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ลองไปหาดูนะครับ ยังไม่ค่อยมีใครมา review เท่าไหร่นะครับ ก็เลยอยากจะมาลอง review ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ส่วนไอเทมนี้นะครับจะมีอะไรดีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปแกะกล่อง unbox พร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาแกะกล่อง unbox ไปพร้อมๆกันนะครับ เหมือนขนส่งจะขนส่งมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มีบุบเล็กน้อยตรงนี้นะครับ แต่ว่าต้องมาดูกันนะครับว่าข้างในเขา ห่อมาดีหรือเปล่านะครับ เรามาแกะไปพร้อมๆกันเลย นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า โดยจะมีตัวกล้อง Hikvision ดี วัน Dashcam นะครับ นี่แล้วก็มี Memory มาให้นะครับ ขนาด สามสิบสอง จิก เดี๋ยวเราแกะตัว กล้อง Hikvision ดี วัน ไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ ขออนุญาตนะครับ อ้าว อ๋อ นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าราคาค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi ในตัวด้วยนะครับ อ่า ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน แล้วก็สามารถโหลดข้อมูลจากกล้องผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ ภายในกล่องนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรมาบ้างเอ่ย นี่นะครับ ภายในกล่อง อ่า ซึ่งนอกจากมีตัวกล้อง อันนี้จะเป็นตัวกล้องนะครับ อ่า Hikvision ดี วัน ตัวนี้นะครับ กล้องเนี่ยหมุนได้ค่อนข้างกว้าง หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเทป สาม เอ็ม นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวฝั่งนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ Memory นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวขอดูไอเทมอื่นๆของเขาก่อนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสายเสียบนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเสียบเข้ากับที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็สายนี้นะครับต่อกับกล้องนะครับ หรือว่าใครจะใช้ตัวพวกตัว อ่า ยู เอส บี ได้นะครับ มาเสียบต่อ แต่ว่าเป็นพอร์ตลักษณะนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือคู่มือนะครับ ที่เราไม่ค่อยจะอ่านกันเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เขามีตัวเทปติดกับกระจกมาให้ด้วยนะครับ สองตัวแบบนี้ โอเค นี่นะครับ คู่มืออ่า ลักษณะนี้นะครับ โอเค โอเคครับทุกคน สำหรับเจ้าตัวกล้อง Hikvision ดี วัน Dashcam นี้นะครับ ความน่าสนใจมันก็คือขนาดมันค่อนข้างจะเล็กมากเลยนะครับทุกคน โดยขนาดเท่าฝ่ามือนี้เองนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มีความละเอียดถึง Full เอช ดี นะครับ แล้วก็มีไมค์มี Wi-Fi ในตัวนะครับ เลยคิดว่าราคานี้ สเปคนี้เนี่ยค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นแบรนด์ Hikvision ด้วยนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเท่าที่ผมไปเช็คประวัติดูเนี่ยเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง แล้วมั้งครับ อ่า น่าจะปี สองพันหนึ่ง นะ เท่าที่ดูมา แล้วก็เคยทำยอดขายเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ห้า ปีติดเลยทีเดียว รวมถึงส่วนใหญ่เนี่ย product ของเขานะครับ จะเป็น product ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ รวมถึงพวกกล้องวงจรปิดกล้อง ซี ซี ที วี อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เลยคิดว่าเจ้าตัว Hikvision DashCam ดี วัน ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นอะไรที่ราคาดีสเปคคุ้มแน่นอนครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำการติดตั้งกับรถยนต์ของเราเลยดีกว่าครับ ว่าติดกับรถแล้วนะครับ ประสิทธิภาพของกล้องเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปกันเลยครับ การติดตั้งนะครับก็ง่ายมากนะครับ ซึ่งเริ่มมาเนี่ยเราก็ต้องเช็ดเจ้าตัว กระจกของเราก่อนนะครับ ให้มันสะอาดไม่มีฝุ่นนะครับ จะได้ติดเทปได้ง่ายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย มันจะมีเจ้าตัวนี้ ก็คือเป็นตัวพลาสติกใสนะครับ ซึ่งเขาให้มาติดกับเจ้าตัว กล้องของ Hikvision นี่นะครับ อ่าเราก็ติด Hikvision เข้ากับตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ มาติดกับกระจกนี่อีกทีนะครับ อ่าประมาณนี้นี่นะครับ อ่าติดกันลักษณะอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปติดกับตัวกระจกอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมันปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศาอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราติดเสร็จปุ๊บ อย่างนี้นะครับ เราก็ปรับกล้องอีกทีนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองติดก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ทำการลูดอากาศเล็กน้อยนะครับ อ่า โอเค ถ้าไม่ตรงนะครับ เราก็สามารถแกะออกมาติดใหม่ได้นะครับ มันไม่ได้มีผลกับตัว ฟิล์มเรานะครับ มันจะไม่ทำให้ตัว ฟิล์มกระจกเรานะครับ ฟิล์มกันแดดเนี่ยเสียหายนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ปรับประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ตรงอ่ะเราดูตรงไม่ตรงยังไงนะครับ เราดูผ่านแอปพลิเคชันได้ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาอยู่ที่ตัว ตัวเสียบไฟนะครับ เข้ากับตัวกล้องนี้นะครับ เราก็แกะ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ เสียบแล้วก็เก็บสายไฟเลยนะครับ ตัวนี้ เมื่อเราเก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาไว้ตรงนี้เลยครับ แล้วก็สามารถ เสียบเข้าไปแทนตัวที่จุดบุหรี่ตรงนี้ได้เลยครับผม
พอเราเก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสียบกับกล้องเมื่อเปิดสตาร์ทรถแล้วนะครับ ลอง test ดูก็จะเห็นว่ากล้องนะครับ ให้ภาพออกมาแบบนี้ ซึ่งแน่นอนครับผมลืมลอกฟิล์มที่หน้ากล้องออกนะครับ ซึ่งต้องแกะฟิล์มหรือสติกเกอร์ที่เขาแปะกันรอยหน้ากล้องออกก่อนนะครับ เท่านี้ก็จะได้ภาพที่ชัดแจ๋วแล้วครับ การเชื่อมต่อนะครับก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชัน Hik Dash Cam ได้เลยนะครับ โดยเราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวกล้องก่อน หลังจากนั้นเราก็กด Connect Device นะครับ มันก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลยในแอปพลิเคชัน หลังจากที่ Connect แล้วนะครับ เราสามารถดูภาพแบบไลฟ์สดจากกล้องได้เลย ถ้าใครได้ภาพที่กลับหัวกลับหางนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวจะสอนตั้งค่า ซึ่งเริ่มมานะครับ เราก็ต้องเข้าไป Format Memory นะครับ โดยวิธีง่ายๆนะครับ ไปที่ฟันเฟือง หรือเมนูการตั้งค่าที่ฝั่งขวาบนของจอ เมื่อมาที่ Setting แล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ Store Card หลังจากนั้นนะครับก็กด Format Memory Card นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ Memory Card ที่เราติดตั้งไปก็สามารถใช้งานได้แล้ว ส่วนการกลับภาพนะครับก็เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โหมด Mirror Setting หลังจากนั้นนะครับก็ลองเลือกดูนะครับว่าเป็น Flip Up and Down หรือว่า Default นะครับ แล้วลองกลับไปแล้วกด Live Stream อีกครั้ง หรือกดเล่นวิดีโอที่หน้าจอได้เลยครับ
ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการชมสดของกล้อง Hikvision DashCam D วัน นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าภาพนะครับก็มาแบบ Real Time เลยนะครับ โดยการต่อผ่าน Wi-Fi ของกล้องติดรถยนต์ตัวนี้นะครับอ่าก็สามารถชมได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ อันนี้ผมอัดจอไว้ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะครับอ่านี่นะครับ ช่วงนี้มอเตอร์ไซค์ก็เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ โอเค นี่นะครับ
สำหรับภาพจากกล้องในตอนกลางวันหลังจากที่นำไปใช้งานจริงมา ส่วนตัวเห็นว่ารายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็มุมค่อนข้างจะกว้างนะครับ เพราะว่าตัวเสาเนี่ยยังมีเบี้ยวๆอยู่เล็กน้อยนะครับ ถ้าเสามันไปที่ขอบภาพอะไรอย่างนี้นะครับ เนื่องจากกล้องตัวนี้นะครับ ไปอ่านสเปคมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกล้องมุมกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศาเลยนะครับ ถ้าเทียบกับกล้องมือถือแล้วเนี่ย กล้องมือถือเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า องศาเท่านั้นนะครับสำหรับกล้อง Ultra Wide เลยรู้สึกว่ากล้องตัวนี้นะครับ เก็บภาพได้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ส่วนภาพในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามี noise อยู่บ้าง แต่ที่ชอบเลยก็คือ เวลาที่ขับบนถนนที่มีผิวขรุขระนะครับ เรื่องของการกันสั่นกล้องตัวนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ review เจ้าตัวกล้อง Hikvision ดี วัน Dashcam ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับกล้องติดรถยนต์ที่ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับไอตัวนี้เนี่ยก็รองรับนะครับ แล้วก็การบันทึกวิดีโอนะครับขณะเกิดอุบัติเหตุนะครับ เจ้าตัวนี้ก็รองรับเช่นกันนะครับ ซึ่งเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ เจ้าตัวนี้มันจะบันทึกวิดีโอถาวรใน memory เลยนะครับ ถ้าเราไม่ไปกดลบเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ อีกทั้งยังให้ความคมชัดในระดับ Full เอช ดี นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับกล้องติดรถยนต์ราคาประหยัดที่ตอบโจทย์หลายๆคนนะครับ รวมถึงผมด้วย และถ้าหากใครสนใจนะครับ เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยทางเรานะครับจะทิ้งพิกัดไว้ที่ description หรือว่าคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ก็สามารถไปตามกันได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่เริ่มติดตั้งนะครับ กล้องตัวนี้แล้วรู้สึกว่าภาพมันมัวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เช็คเจ้าตัวสติกเกอร์นี้ก่อนนะครับ สติกเกอร์แปะหน้าเลนส์นะครับ เผื่อใครลืมเอาออกจะได้ชัดๆกันทุกคนนะครับ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปนะครับ จะมีอะไรดีๆอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน Neo Tech Thailand อย่าลืมวันนี้